สีนี่ก็จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กจินตนาการต่างๆ มันจะมีความปลอดภัยค่ะ เพราะว่าเราบอกแล้วว่ามันมาจากส่วนผสมของธรรมชาติแล้วล้างออกได้ง่ายค่ะก็คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวล
ครับ ฮะ
ในส่วนของคุณภาพของสีชอล์กเทียบเท่ากับสีทางการค้า
คุณผู้ชมสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรศาสตร์นำไทยกับผมเจษฎามณีรัตน์นะครับ พูดถึงสีกับเด็กๆนี่ถือว่าเป็นของคู่กันเลยนะครับ เรียกว่าเป็นการฝึกพัฒนาการแล้วก็กล้ามเนื้อมัดเล็กอย่างมือด้วยนั่นเองนะครับ แต่ผู้ปกครองอย่างเราจะมั่นใจได้อย่างไรครับว่าสีที่ใช้เนี่ยจะปลอดภัยจริงหรือเปล่า วันนี้ผมมีอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ต้องบอกว่าอาจารย์จากคณะประมงเนี่ยเขาได้มีการพัฒนาแล้วก็ต่อยอดนะครับจากกาวหนังปลาจนกระทั่งกลายมาเป็นสีชอล์กนะครับที่มีส่วนผสมของกาวหนังปลาปลอดภัยขนาดไหนวิธีการใช้จะเป็นแบบไหน เดี๋ยวไปพูดคุยกันครับอ้าวซีนายโชว์กล้องหน่อยครับผมโชว์สีกล้องหน่อยโชว์สีกล้องหน่อยนู่นนู่นนู่น ไม่ตรงนะฝั่งนู้นฝั่งนู้นชี้ฝั่งนู้นหน่อยเอาหูมือ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับทางด้านของรองศาสตราจารย์ดรกังสดาลบุญปราบนะครับถ้าเกิดจำกันได้ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยกาวหนังปลาโอ้โหตอนนั้นต้องบอกว่าหลายๆคนนี่มีโอกาสได้ซื้อแล้วซื้อซ้ำแล้วก็กลับมาซื้อใหม่เยอะมากเลยนะฮะอาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่ฮะจากกาวหนังปลาประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับอาจารย์รบกวนเล่าย้อนหน่อยได้ไหมฮะก่อนจะมาเป็นสีพาสเทลที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยมีความปลอดภัยสูงแบบนี้ฮะ
ค่ะ ก็จะขอเล่าย้อนถึงไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะก็เราได้ค้นพบกาวจากหนังของปลานะคะแล้วเราก็ได้จดอนุสิทธิบัตรนะคะ
ครับ อืม
เนื่องจากว่าเรามีแนวคิดที่ว่าเราจะเพิ่มมูลค่าเศษเหลือจากการประมงนะคะ หลังจากที่เราเอาเนื้อเนี่ยไปแปรรูปแล้วเราก็จะนำเอาเศษเหลือมาใช้ประโยชน์ ซึ่งตรงนี้เราก็จะเน้นการใช้ประโยชน์จากหนังของปลา
ครับ
นะคะ จากนั้นเราก็จะมีการพัฒนาต่อยอดจากกาวหนังปลานะคะ เอามาประดิษฐ์เป็นกาวแท่งนะคะเป็นกาวแท่งค่ะ
อ่าแบบนี้นะฮะนี่
แล้วก็เป็นสีน้ำโปสเตอร์ฮาลาลสำหรับเด็กนะคะ ซึ่งก็ได้รับรางวัลมาแล้วทั้งทั้งสองงานประดิษฐ์นะคะ จะเห็นว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะเน้นไปที่ความปลอดภัย
ครับ
สำหรับเด็กนะคะ แล้วก็การใช้สารจากธรรมชาติเนี่ยมามาประดิษฐ์นะคะ
อืม
ให้เกิดความปลอดภัย รวมถึงว่าเราพยายามที่จะใช้ทรัพยากรประมงเนี่ยให้คุ้มค่านะคะ แล้วก็ให้เกิดมูลค่า
ครับ
แล้วก็เกิดความยั่งยืนในการที่ว่าจะใช้ทรัพยากร จากนั้นนะคะเราก็นำมาต่อยอดอีกโดยการนำเอากาวเนี่ย จากหนังของปลานะคะมาทำเป็นสีชอล์กนะคะเป็นสี
อืม ครับ
พาสเทลนะคะซึ่งเราก็เล็งเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยมีเด็กมากมายที่ต้องการพัฒนาการในในการที่ว่าจะเรียนรู้นะคะตั้งแต่วัยอนุบาลจนกระทั่งถึงวัยประถม
ครับ
นะคะซึ่งสีนี่ก็จะช่วยเสริมสร้างในการพัฒนาการของเด็กนะคะแล้วก็พวกจินตนาการต่างๆนะคะแล้วก็ทำให้เกิดการเรียนรู้ผ่านการวาดภาพนะคะการการระบายสี
ครับ
นะคะซึ่งก็เขาก็จะนิยมใช้สีชอล์กสีเทียน
อืม
สีพาสเทลสีเนี่ยมันจะมีลักษณะที่เป็น ลักษณะมนนะคะมันมันไม่แหลมนะคะซึ่งจะหมาดแก่เด็กนะคะแล้วถ้าสมมติว่าใช้เสร็จหักแล้วก็ยังสามารถที่จะใช้ซ้ำได้อีก
อืมฮะ ครับ ครับผม
นะคะทีนี้ในในปัจจุบันเนี่ยนะคะสีทางการค้าเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็จะใช้องค์ประกอบที่เป็นสีทางเคมีนะคะซึ่งถ้าเด็กสัมผัสก็อาจจะเกิดการสะสมเป็นอันตรายต่อผิวหนังได้นะคะทีนี้เราก็เลยคิดที่ว่าจะใช้ส่วนผสมของสีนะคะที่มาจากธรรมชาติเพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นนะคะซึ่งเราก็ได้ประดิษฐ์นะคะ
อืม ครับ อืม
ใช้ผงสีที่มาจากธรรมชาตินะคะเป็นสีเขียวจากใบไม้นะคะซึ่งตรงนี้เราก็เป็นสีของชมพูพันทิพย์นะคะ
ครับ อืม ฮะ
สีของ ต้นนนทรีนะคะ
ครับเป็นใบนะใช่ไหมเป็นใบนะใบชมพูพันทิพย์ใบนนทรี
ใช่ค่ะเป็นใบ ใช่แล้วก็สีของมะม่วงนะคะ
ใบมะม่วง
อีกองค์ประกอบหนึ่งก็คือว่าเปลือกหอยนางรมซึ่งเป็นเศษเหลือจากอุตสาหกรรมประมงนะคะเราก็นำมาสกัดนะคะเพื่อให้เกิดผงของแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะคือจะเป็น
ครับ อืม
ส่วนหนึ่งของส่วนผสม
ครับ
ของตัวของสีพาสเทลแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นกาวจากหนังของปลานะคะ
ครับ
ซึ่งจะเอามาผสมกันซึ่งกาวจากหนังของปลาเนี่ยจะช่วยประสาน
อืม
ทำให้เกิดการขึ้นรูปนะคะแล้วก็เสริมความวาวที่เกิดจากหนังของปลาเนี่ยในในภาพทำให้ภาพเรามีลักษณะที่โดดเด่นกว่าการวาดภาพด้วยสีพาสเทลทั่วไป
อืม ครับ อันนี้ทำมาจากธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ
ค่ะ
อาจารย์ฮะแอบถามนิดนึงครับ เอาจริงๆเนี่ย คือรูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยคือแบบแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ ที่อาจารย์ทำออกมา ขึ้นรูปแบบออกมาเป็นแบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะ ความยาวสูงสุดนี่คืออยู่ประมาณสัก
ค่ะวันสิบ
สิบเซน
เซนติเมตร
นะฮะอ๋อ
แล้วก็เรายังสามารถที่จะขึ้นรูปให้เป็นอันนี้เป็นรูปไอศครีมค่ะ
โอ้ น่ารักมากเลยอะฮะ
ค่ะ แล้วก็เป็นรูปโดนัท
โดนัท
ค่ะอันนี้เป็นโดนัท
อ่าฮะ
นะคะเผื่อเด็กๆจะได้ชอบนะคะ
ครับผม หมายความว่าไงฮะ
หรือ
หมายความว่าที่เห็นภาพสวยๆแบบนี้คือเด็กๆสามารถหยิบจับและเอามาระบายสีได้อ๋อ
เอาไป ค่ะใช่ใช่ค่ะทำให้เขาเกิดพัฒนาการนะคะ
สีตัวนี้ที่อาจารย์บอกไปว่ามันมีความปลอดภัยคือแน่นอนฮะ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ อยากจะให้ลูกเนี่ยได้มีโอกาสได้ปล่อยจินตนาการ ก็ต้อง
ค่ะ
สรรหาของที่แบบว่าธรรมชาติปลอดภัยมากที่สุด
ใช่แล้วก็ปลอดภัยค่ะ
ตัวนี้ อย่างที่บอกไปสมมติถ้าเกิดเด็กจับออกมาประทานโทษนะคุณผู้ชมฮะสีชอล์กด้วยปกติของเขาเองเนี่ยจับออกมามันจะมีตัวเป็นผงๆเปื้อนแบบนี้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
นะครับสมมุติถ้าเกิดเด็กปาดหูปาดตาเอาเข้าปากบ้างเป็นอะไรไหมฮะ
ค่ะ มันจะมีความปลอดภัยค่ะเพราะว่าเราบอกแล้วว่ามันมาจากส่วนผสมของ ธรรมชาติถ้าจับ
ครับ
แล้วล้างออกได้ง่ายค่ะก็คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวล
ฮะ ตัวเนี่ยเขาสามารถระบายพอระบายลงกระดาษแบบนี้คุณผู้ชมฮะแบบนี้นะฮะสีอันนี้อันนี้คือสีจากจากตัวสีพาสเทล
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะนี่สีพาสเทลของเรา
ของเราเลยนะฮะ ถ้าเกิดเราระบายแบบนี้แล้วสีมันจะสดแบบนี้อยู่นานขนาดไหนครับอาจารย์ครับ
รูปนี้เป็นต้นนะคะ ค่ะ อันนี้สีสดค่ะนี่เราระบายมีอาจารย์ทางศิลปะอะค่ะเขามาช่วยทดสอบนะคะอันนี้มาช่วยตั้งแต่ตอนเกษตรแฟร์ปี
ครับ อืม โอ้
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ยังอยู่ค่ะแบบนี้นะคะสีแล้วก็ไม่หลุด
ครับ ถ้าเกิดเป็นแท่งแบบนี้นะอาจารย์เราเก็บไว้นานๆเนี่ยมันจะมีซีดมันจะมีจางคุณภาพมันเริ่มถอยยังไงไหมฮะตัวนี้
สีจากธรรมชาตินะคะประมาณสอง สองเดือนสีมันจะซีดลงมันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของการเก็บด้วยค่ะก็
อืม อ๋อครับ
มันจะคงตัวอยู่ประมาณสักสองเดือน
คำว่าซีดนี่คืออาจจะเป็นรอบนอกใช่ไหมอาจารย์ฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
เราเราสมมุติถ้าเกิดเราเอานำมาฝนมาถูไอตัวที่เป็นอยู่ด้านในตัวนั้น
ก็ยังมีขึ้นสี
ขึ้นสีอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
นี่ฮะเพราะย้ำนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเราทำมาจากวัตถุดิบจากธรรมชาติตอนนี้อาจารย์พัฒนาออกมามีทั้งหมดกี่สีแล้วฮะ
มีสีเขียวถ้าจากสีจากธรรมชาตินี่
ครับ อ่ะถ้าจากธรรมชาตินะเป็นสีเขียว
คือเป็นสีเขียวตอนนี้ที่เราทำนะคะแต่ถ้าเราใช้สีอื่นมารวมสีที่ปลอดภัยนะคะก็จะทำได้หลายเฉดสีค่ะเป็นสีเขียวสีเหลืองสีม่วงสีชมพูได้ตามสีที่เราต้องการ
ครับผม ครับ ครับ อืม เอาจริงๆได้ทุกเฉด
ค่ะ
ตัวที่ทำมาให้ให้เกิดสีนี่คือก็ทำมาจากธรรมชาติ
สีธรรมชาติแล้วก็สีที่ปลอดภัย
สีที่ปลอดภัย
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับเอาละฮะทีนี้ขออนุญาตเจาะลึกไปถึงเรื่องของขบวนการผลิตสีพาสเทลที่ทำมาจากกาวหนังปลาตัวนี้สักนิดหนึ่งอาจารย์ฮะเริ่มต้นจากอะไรยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
เราก็สกัดสีจากจากธรรมชาตินะจากใบไม้นะคะสีพวกต้นชมพูพันทิพย์ต้นนนทรีเนาะ
อ่ะก็ไปไปเก็บใบมาเลย
สกัดแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะจากหอยหอยนางรมนะคะ
ครับ เปลือกหอย อันนี้คืออาจจะทำยังไงฮะสกัดคือเอามาตำเหรอฮะ
ใช่ใช่ค่ะเอามาบดแล้วก็ควบคุมขนาดด้วยนะคะเสร็จแล้วก็ ผสมกับแป้งทองคำแล้วก็สีจากธรรมชาติหรือสีผงสีที่ปลอดภัยที่เราต้องการนะคะแล้วก็ผสมกาวจากหนังปลานิลนะคะแล้วก็น้ำในสัดส่วนหนึ่งต่อสามต่อหนึ่งต่อสามต่อสามก็ใช้แท่งแก้วคนเป็นวงให้ให้เข้ากันนะคะแล้วก็นำลงไป
ครับ อืม ครับ
ใส่พิมพ์
อืม
นะรูปต่างๆที่เราเราต้องการนะคะแล้วก็ทิ้งไว้แห้งที่อุณหภูมิห้องใช้เวลา
ครับ
สี่สิบแปดถึงเก้าสิบหก ชั่วโมง
โอ
ค่ะ
้
ข้อดีของสีที่ที่เราได้นะก็ในส่วนของคุณภาพของสีชอล์กนะคะ
ครับ
มีคุณภาพเนี่ยเทียบเท่ากับสีทางการค้านะคะโดยที่ว่าเราได้
อืม
ทดสอบการติดสีความแข็งแล้วก็ความนิยมความชอบของผู้บริโภคในห้องปฏิบัติการ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่เราใส่กาวลงไปเหมือนที่อาจารย์ได้พูดไปแล้วก็คือมันจะทำให้เกิดความวาวความสะท้อนแสงนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อที่ว่าโดดเด่นของสีพาสเทลจากกาวจากหนังของปลาค่ะ
ครับ อืม ครับผมอ่ะคุณผู้ชมบางท่านอาจจะนึกภาพไม่ออกนะว่าจริงๆมันขึ้นวาวยังไงบ้าง เพราะอาจารย์ที่บอกไปว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการวาดภาพนะฮะอาจารย์ได้มาทดลองใช้สีของอาจารย์เนี่ยในการรังสรรค์นะครับศิลปะออกมาค่อนข้างจะเยอะทีเดียวอาจารย์ฮะขอดูตัวอย่างหน่อยแล้วกันครับอาจารย์ครับที่อาจารย์โชว์เมื่อสักครู่นี้
ค่ะ ค่ะ
นี่ฮะอันนี้ดูนี่รู้เลยปั๊บนะฮะ
แล้วก็เป็นรูปบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็ อาจารย์เขาก็จะได้ได้มีอันนี้ก็เป็นทดสอบสีในเฉดต่างๆนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ได้มีการทดสอบการวาดสีให้เฉดลงมาแล้วก็ขนาดสีที่เราวาดนะคะแล้วก็เอาสีอีกสีหนึ่งของเราเนี่ยมาทาทับ ก็แสดงว่า
อืม
สามารถซ้อนทับกันได้
อ๋อครับ
ในในการวาด
เพราะบางครั้งเนี่ยสีจากธรรมชาติเนี่ยอาจจะไม่ได้ในเรื่องของแบบความฉูดฉาด
ค่ะ
ความสดแป๊ดไปเลยแบบนั้นตอนนี้ได้มีการออกมาทดลองใช้จริงที่ไหนบ้างแล้วบ้างอาจารย์
ก็หลังจากที่เราได้ทดสอบการยอมรับความพึงพอใจของผู้บริโภคในห้องปฏิบัติการแล้วนะคะตอนนี้ต้นแบบเราก็พร้อมที่จะเอาไปทดสอบในสภาพแวดล้อมจริง
ครับ อืม
ขั้นตอนไปทดสอบเนี่ยเราก็เอาต้นแบบนะคะไปนำไปจัดแสดงนิทรรศการสองที่งานเกษตรกำแพงแสน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
แล้วก็งานเกษตรแฟร์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บางเขนที่จัดที่ผ่านมาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ครับ
คนเข้ามาทดสอบวาดภาพนะคะ วาดภาพเป็นจำนวนมากนะคะอันนี้ก็เป็น ตัวอย่างภาพนะคะที่ที่เข้ามา เข้ามาทดสอบ ขอขอบคุณนะคะ <laughs> ใน
ครับผม
ในคำแนะนำต่างๆนะคะในการทดสอบแล้วก็สรุปก็คือได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
ครับผมเอาละฮะอาจารย์มองว่าตอนนี้เราน่าจะมีการต่อยอดพัฒนาในรูปแบบไหนบ้างครับอาจารย์ฮะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยากจะขึ้นรูปค่ะให้มันเป็นรูปแบบต่างๆที่ที่น่าสนใจแล้วก็เสริมเรื่องทำให้เกิดพัฒนาการอาจจะทำเป็นรูปต่างๆรูปก้อนหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืมครับ
ให้เด็กเนี่ยเกิดจินตนาการมากขึ้น
ครับ
คือไม่ใช่เฉพาะระบายสีแต่ส่งเสริมพัฒนาการด้วย
ส่วนหน้าตาแพคเกจจิ้งตอนนี้ที่อาจารย์บอกทำออกมาแล้วเรียบร้อยแต่ว่ายังเป็นเบื้องต้นอยู่นะ
ค่ะ
อาจจะยังไม่เอาแบบสู่ท้องตลาดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แพคเกจจิ้งจะประมาณนี้
ค่ะเป็นกระดาษครับ
ไม่กระครับประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมสีนี่อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าถึงหก สีหรือเปล่าอาจารย์นะ
ใช่ค่ะ
โดยประมาณนี้นะครับนะฮะอ่าครับคุณผู้ชมท่านใดเห็นแบบนี้แล้วนะฮะพลาดโอกาสมาทั้งสองงานเกษตรกำแพงแสนก็พลาดมาเกษตรแฟร์ก็มีมีโอกาสได้มาระบายสีกับเขา
ค่ะได้ ค่ะ ค่ะ
แบบนี้ติดต่อสอบถามอยากจะมาทดลองหรืออยากจะเข้าอบรมยังไงมีเปิดบ้างไหมครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะอยากจะมาทดลองใช้นะคะหรือว่า
อืม
อยากจะเอาต้นแบบไปไปทดสอบนะคะก็ติดต่อมาที่อาจารย์ได้เลยนะคะรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์
ครับ
กังสดาลบุญปราบค่ะภาควิชาผลิตภัณฑ์ประมง
อืม
คณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ โทร ศูนย์สอง เก้าสี่สอง แปดหกสี่สี่ ค่ะ
ครับผมอ่านะคุณผู้ชมฮะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกผมว่าเป็นทางเลือกสำคัญมากนะ
ค่ะ
คนเป็นพ่อเป็นแม่หนึ่งสิ่งที่จะให้ลูกคือให้ชีวิตที่ปลอดภัย
ค่ะ
นะฮะจากการเล่นแล้วก็การเรียนนะครับตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับทีนี้ก็ต้องรอดูว่าอนาคตอาจารย์จะทำออกมาให้เราได้
ค่ะ
นำมาใช้
ค่ะ
จริงได้ช่วงเวลาไหนกันบ้างนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมฮะสามารถติดตามรับชมรายการของเราย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง YouTube Channel นะครับ search ไปเลยครับเกษตรศาสตร์นำไทยนะครับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับแต่ก่อนจากกันไปฮะอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ